ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกสนะคะ ที่ไล่ไทม์ไลน์มาดังต่อไปนี้สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64-65 รอบที่ 1 วันนี้ 30 พฤศจิกายน 64 ครม.อนุมัติเห็นชอบ และวันที่ 1 ธันวาคม 64 ธนาคารธกสจะทำการประมวลข้อมูล เพื่อตรวจสอบบัญชีเงินฝากค่ะ วันที่ 3 ธันวาคม 64 คณะกรรมการธกสให้ความเห็นชอบ เมื่อเห็นชอบเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมการโอนเงินหลังจากมีมติเห็นชอบจากคณะกรรมการธกส ซึ่งวันโอนเงินดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ 7 ถึง 8 ธันวาคม 64 จะโอนเงินสำหรับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ใครยังไม่ได้ใน 1 ถึง 7 นี้ก็จะได้ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมเช็คบัญชีเนาะ ส่วนวันที่ 9 ธันวาคม 64 จะโอนเงินสำหรับงวดที่ 8 นั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะ เผื่อบางธกสจะมีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะ จะโอนดังต่อไปนี้วันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคม 64 ธกสดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามโครงการค่ะ ก็ดีใจกับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วย ที่จะได้รับเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตั้งแต่งวดที่ 1 ไปจนถึงงวดวันที่ 8 เลย ในวันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคม 64 นี้ หากมีข้อสงสัยอยากโทรสอบถามธกสโทรได้ 02 5 3 ตัว 0 แล้วก็ 5 อีก 3 ตัวจ้า คลิปนี้กีลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย